ตอนนี้ก็อยู่ตรงที่นางเงือกนะครับ ด้านหลังนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีผีเสื้อสมุทรนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ โน่นไกลๆเดี๋ยวจะเดินไป โอเคครับ เราจะเดินไปดู
โน้น
ตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงที่อนุสาวรีย์ผีเสื้อสมุทรนะครับ ด้านหลังนี้ครับ
กลางน้ำนะคะ
นี่ ฝั่งโน้นก็เป็น นางเงือกนะครับ ด้านหลังก็เป็นสุนทรภู่
ข้างหลังค่ะ
โน่นครับเป็นไกลๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้า มา ตอนนี้ก็เดินมาด้านหน้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของนางผีเสื้อสมุทรนะครับซึ่งเป็นตัวเต็มตัวนะครับวันนี้เป็น อนุสาวรีย์เลยนะครับ ด้านหลังฝั่งโน้นเป็นอุทยานเข้าไปนะครับฝั่งโน้น สุนทรภู่ก็จะอยู่ไกลๆโน้นนะครับ มองเห็นนะครับ อยู่บนเนินโน้นนะครับ ส่วนอาคาร อาคารตรงนี้ก็ทำเป็น เป็นมุกไว้นะครับ เป็นศาลา มีประวัติ ของสุนทรภู่นะครับ เขียนไว้ตรง
ด้านหน้า
ด้านหน้า โอเคครับ บ๊ายบาย